และนี่คือหูฟังไร้สายจากแบรนด์ Miniso รุ่น MS162 ไม่ใช่มีดีแค่ฟังเพลงหรือเล่นเกม แต่ยังสามารถแปลภาษาถึง 135 ภาษาทั่วโลกได้อีกด้วย เดี๋ยวมาดูกัน วัสดุหูฟังเป็นพลาสติกเกรดอย่างดี ภายในมี LED บอกสถานะแบตเตอรี่ว่าเหลือเท่าไหร่ หูฟังดีไซน์สวยงามเป็นแบบ Open Ear ทำให้มีอิสระในการสวมใส่ ไม่เจ็บหู หูฟังชาร์จ 1 ครั้งใช้เวลาประมาณ 1.5 ชั่วโมง ใช้งานได้ถึง 4-5 ชั่วโมง การใช้งานก็ง่ายมากครับ ตัวหูฟังเป็นแบบสัมผัส กดแตะด้านซ้ายหรือด้านขวา 1 ครั้ง เป็นการหยุดเพลงหรือเริ่มเพลง กดแตะด้านขวา 2 ครั้ง เป็นการเพิ่มเสียง กดแตะด้านซ้าย 2 ครั้ง เป็นการลดเสียง กดแตะด้านขวา 3 ครั้ง เป็นการเลื่อนเพลงถัดไป กดแตะด้านซ้าย 3 ครั้ง เป็นการเลื่อนเพลงก่อนหน้า ในส่วนตรงนี้นะครับเป็นเสียงจริงๆ จากการเล่นเกมลองฟังเสียงของตัวหูฟังดูครับ หูฟังมีฟังก์ชันแปลภาษาได้ถึง 135 ประเทศ ผ่านแอป Semi และ EarJoy ได้ทั้งระบบ Android และ iOS มาทดสอบกันเลยครับ กรณีเพื่อนๆเจอชาวต่างชาตินะครับก็กดตรงนี้ได้เลย Can you tell me the way to the Nation Museum?
คุณช่วยบอกทางไปพิพิธภัณฑ์แห่งชาติได้ไหม
ได้ ฉันรู้ว่าจะไปที่ไหน
Can you give me directions to the National Museum? Yes, I know where to go.
ในกรณีที่เราไม่เจอชาวต่างชาติบ่อยๆนะครับ เราก็ไปใช้ประโยชน์ในส่วนของการดูหนัง ดูซีรีส์ ฟังเพลง ในการแปลภาษาเนี่ยให้เราได้อย่างอิสระเลยครับสำหรับคุณภาพเสียงผมว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี และมาครบทุกย่าน นี่แหละครับ หูฟัง Miniso รุ่น MS162 ในราคาเพียงแค่ 3 ใบแดงเท่านั้น หากเพื่อนๆท่านไหนสนใจนะครับ ก็รอดูตรงตะกร้าที่ผมปักไว้ให้ได้เลย